มากลับมาอัปเดตเรื่องราวในวงการบันเทิงกันนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวประเทศเกาหลีค่ะ เพราะว่ามีข่าวจากเกาหลีมาฝากกันนะคะ โดยบูมนั่นเอง
ใช่แล้วล่ะค่ะ มาอัปเดตกันดีกว่านะคะ The Producer ค่ะ หลายคนเนี่ยก็ตั้งตารอนะคะ โดยเฉพาะหนึ่งสมาชิกนั่นเองนะคะ IU ค่ะ รับเล่นคนก็เลยอยากรู้นะคะว่าทำไมเธอถึงเนี่ยรับเล่นซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ The Producer นะคะถือว่าเป็นทีวีซีรีส์ค่ะที่แฟนซีรีส์เกาหลีเนี่ยรอชมกันแบบนับวันรอก่อนหน้าจอที่ซีรีส์เนี่ยจะออกอากาศ on air ตอนแรกนะคะไปเมื่อในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เพราะนอกจากจะได้ซูเปอร์สตาร์ดังนะคะอย่างคิมซูฮยอนค่ะ ชาแทยอน แล้วก็กงฮโยจินเนี่ยมารับบทนำแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็ยังได้นักร้องป๊อปไอดอลสาว IU ค่ะมาร่วมประชันบทบาทด้วย โดยล่าสุดค่ะ IU เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะกับทางรายการ Entertainment Relay นะคะว่าเธอเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจแสดงในทีวีซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ IU ให้สัมภาษณ์ว่าเธอชอบ character ตัวละครซินดี้ค่ะที่เธอรับบทมากๆ เพราะตัวละครนี้เนี่ยเป็นนักร้องสาวที่ประสบความสำเร็จมาก และในขณะเดียวกันนะคะเธอก็เป็นศิลปินที่ดูภายนอกเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูแรง แต่ลึกๆแล้วเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนมาก โดยการเล่นเป็นซินดี้เนี่ยต้องใช้ทักษะการแสดงพอสมควรเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอเนี่ยชอบมาก เพราะว่าท้าทายนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยซินดี้ก็ยังเป็นตัวละครที่จะพบกับจุดหักมุมในเรื่องของนิสัยใจคอค่ะ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในซีรีส์ด้วย ส่วนจะหักมุมหักมุมยังไงนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะคะ ซึ่งรับรองได้ค่ะว่าซีรีส์ The Producer เนี่ยจะเป็นทีวีซีรีส์ที่สร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
엄청 까다로워서.
난 안 까다로워.
ก็รอติดตามดูแล้วกันนะคะเขาบอกว่าเข้มข้นมากๆเลย ถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ เบื้องหลังของคนทำงานนะคะ กว่าจะออกมาเป็นรายการหรือว่าทีวีหนึ่งที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกัน มันผ่านแบบว่าจุดเยอะแยะมากมายห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ